ทรนด์ตอนนี้แล้วก็มันก็กำลังเป็นเทรนด์ที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้แม่เอิญคุยกับตัวเองจบว่า100ล้านบาทอ่ะมันต้องได้จากธุรกิจนี้เพราะฉะนั้นพอเราตั้งเป้าว่าเราจะได้100ล้านอ่ะ เราจะไม่ แชร์นิดหน่อยเราจะไม่ทำอะไรนิดหน่อยเราจะต้องรู้สึกว่าเราจะต้องสร้างคนเราจะต้องทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นเราจะต้อง train คนเราจะต้อง ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเราต้องเรียนรู้ให้เยอะขึ้นนะคะนี่คือเป้าหมายของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ลองตอบตัวเองดูก่อนนะคะว่าเราอยากได้อะไรในธุรกิจมีตังค์ถ้าเราอยากได้ขั้นไหน วิธีการมันจะตามมาเองว่าเราอ่ะจะต้องทำแบบไหนนะคะทีนี้พอเราคุยกับตัวเองจบแล้วแล้วเราต้องทำแบบไหนแม่เอิญก็มา test อีกนะคะเพราะว่าหลายๆคนน่ะก็บอกว่าแม่เอิญเราเพื่อนไม่เยอะอ่ะในเฟซก็เพื่อนไม่เยอะหรือว่าเราอ่ะก็ไม่มีเวลาแชร์นะแม่เอิญก็จะบอกว่าไม่มีเวลาแชร์หรอโอเคงั้นเดี๋ยวแม่เอิญลอง test ดูตั้งแต่บริษัทเปิดมานะคะ ไปดูหน้าเฟซแม่เอิญได้เลยแม่เอิญแชร์อาจจะไม่เหมือนพี่แม็กเมื่อกี้นะคะคนละ way กันเลยนะคะแม่เอิญเนี่ยแชร์ประมาณไม่เกินสัก10กว่าครั้งไม่ใช่อะไรเลยนะคะคือด้วยเวลาเราจำกัดด้วยเพราะว่าบางทีเราทำนู่นทำนี่มีงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลยแบบเอ้ยบางทีเราเข้า Facebook ได้น้อยนะคะก็เลยพยายามที่จะแชร์นั่นแหละแต่มันแชร์ได้แบบเวลาจำกัดคือช่วงเดือนที่เรามันยุ่งจริงๆก็คือแชร์ได้ประมาณ10กว่าครั้งเท่านั้นเองนะคะประมาณ 2-3 วันแชร์ทีนึงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ คือตอนนี้องค์กรแม่เอิญอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะประมาณสัก800คนถ้าจำไม่ผิดนะคะมีรายได้เนี่ย 30,000 กว่าบาทนะคะซึ่งแม่เอิญบอกเฮ้ยนี่คือการทำที่แบบยังไม่ ได้เขาเรียกอะไรอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเต็มรูปแบบเลยอันนี้เพิ่งเข้ามาในระบบสัก20วันยังแค่แบบแค่ test เหมือนเอาเท้าแตะน้ำนิดๆอย่างเงี้ยค่ะรายได้ยังเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แม่เอิญรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้เวลาอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกอะเราใช้เวลาน้อยนิดเดียวอะค่ะแต่มันสร้าง value หรือสร้างเงินให้เราได้มหาศาลจริงๆแล้วถ้าเราลงมือทำกับมัน 100% นี่นั่งคิดนะคะถ้าไปทำอย่างพี่แจ็คเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปทำนะวางแผนแชร์เช้าแชร์กลางวันแชร์เย็นสงสัยนะคะรายได้ต้องแซงกันสนุกสนานแน่นอนนะคะโอเคอันนี้คือเป็นมุมมองแล้วก็แนวคิดของแม่เอิญนะคะที่คิดกับธุรกิจมีตังนะคะที่จบทีนี้พอมาคุยเรื่องของแบบเอาแล้วแม่เอิญแชร์อะไรนะคะคือบอกตรงๆแม่เอิญเนี่ย ตอนที่ขายออนไลน์นะคะหรือยิง ad ขายออนไลน์เนี่ยก็อยู่ในพวกอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์ไม่ใช่อะไรตัวแม่เอิญเองนะคะเป็นคนที่ตอนนี้อายุปีนี้45แล้วนะคะเป็นคนที่กลัวแก่มากๆกลัวแบบน่าจะเหี่ยวไหมน่าจะไม่สวยไหมเพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนสรรหานะคะอะไรก็ตามที่เขาว่าดีครีมไหนที่เขาว่าดีอาหารผิวอันไหนที่เขาว่าดีนะคะเราจะกินเราจะชอบเราจะแบบไม่ได้เลยนะคะมีคนบอกว่าเฮ้ยแต่ช่วงโควิดอะอยู่บ้านอะหรือว่าไปทำงานอะมันไม่ต้องสวยก็ได้ป่ะปิดแมสป่ะโอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่เลยอะเพราะว่าเวลาที่เราปิดแมสอะแม่เอิญก็จะไม่เขาเรียกอะไรอะจะไม่แต่งหน้าค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะสิวขึ้นหรืออะไรเงี้ยยิ่งหน้าสดอะค่ะคือ อยู่กับสามีหน้าสดนะคะ ออก work from home หน้าสด ออกไปทำงานก็ต้องใส่แมสก็ต้องหน้าสด แล้วถ้าหน้าแบบไม่สวยคือแบบไม่ได้ชีวิตไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรมาบำรุงตัวเองตลอด ทีนี้พอมาเจอสินค้าตัวแรกนะคะ ที่มีตังเขาบอกว่าเอ้ยเขาเปิดตัวบูธผิวขึ้นมาแล้วก็แบบเฮ้ยขอดูข้อมูลหน่อยซิว่าตัวสินค้านี่เป็นยังไง อันแรกนะคะคือนวัตกรรม FIR นะคะที่มาจากประเทศเกาหลีแม่เอิญมีข้อมูลอยู่แล้วเพราะแม่เอิญทำเกี่ยวกับพวกอาหารผิวมาค่อนข้างเยอะนะคะ นวัตกรรม FIR เนี่ยคือเราดูได้เลยว่าคนจากเกาหลีอ่ะโอ้โหผิวเนี่ยเด้งนะคะฉ่ำคนจากเกาหลีเนี่ยเขาผิวกันแบบสวยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเขาผิวแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงไปหาข้อมูลอ่านกันได้ตรงนี้แม่เอิญอาจจะไม่ลง detail เราก็รู้แล้วโรงงานได้มาตรฐานนวัตกรรมโคตรดีเลยแล้วเขาบอกว่าซึมเข้าสู่ผิวได้ภายใน5นาทีแล้วก็มันจะจริงไหมนะตอนแรกนะคะ ก็ลองดูนะคะแม่เอิญได้กินไปนะคะกระปุกที่2แล้วนะคะ อันนี้เป็นกระปุกที่2แล้วนะคะกระปุกแรกหมดไปแล้วนะคะ ก็ยอมรับนะคะว่าผิวดีขึ้นจริงๆนะคะ ยอมรับว่าผิวดีขึ้นแล้วไม่ใช่ตัวเองนะคะคนที่ตื่นเต้นก็คือแบบเหมือนเพื่อนๆแม่ๆที่แบบเข้ามาทำด้วยกันนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยหน้าเขาเด้งมากอีกคนหน้าสิวหายเลยอีกคนหลังแบบจากไปไหม้แดดมาน้องเนนะคะโอ๊ยสิวดีแบบข้างหลังเอ้ยเจ้คนจะว่าเราแต่งรูปหรือเปล่าบอกเฮ้ยลงเลยเราไม่ได้แต่งรูปนะคะมันยิ่งทำให้แบบเรารู้สึกว่า สินค้ามีคุณภาพมากๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอาแล้วมันมีตัวไหนเหรอที่มันแบบว่าทำให้ผิวเป็นแบบนั้นนะคะถ้าใครลองอ่านข้อมูลดูดีๆนะคะมันมีตัวหนึ่งนะคะตัว Rose Hip Extract ตัวนี้นะคะมันเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระอย่างดีเลยนะคะ